Hi นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ ก็ถ่าย Pepper อยู่แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้พูดถึงน้องแมวกันนะคะ แต่ว่าก็จะมีแมวเดินป้วนเปี้ยนไปมานะคะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าอันนี้เนี่ยคือ <laughs> อะไร Pepper คืออันนี้คือกรงลิงใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะมีถาด ซึ่งเราดึงออกมาเราก็จะเอาแผ่นรองฉี่แบบทั่วๆไปเนี่ยวางใช่ไหมคะ เวลาเขาอึฉี่เนี่ยมันก็จะตกลงไป เพราะว่าในกรงรุ่นนี้เนี่ยพื้นมันก็จะเป็นเหมือน slate ก็คือจะเป็นแบบช่องๆนะคะ Hi บู ฮัลโหลบูบู ตอนนี้นะคะก็ประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนแล้วนะบูบูก็หน้าตาง่วงๆนิดนึงนะ โอเคทุกคนคือสิ่งที่ชาอยากอัปเดตนะคะก็คือนี่เลยนะคะชาชาเนี่ยไม่ได้ใช้แผ่นรองฉี่อันนั้นแล้วตอนนี้ชาใช้ทรายแมวทุกคนคือตั้งแต่ชาเลี้ยงแมวใช่ไหมคะก็คือได้รู้จักกับทรายแมว ได้รู้จักสรรพคุณว่าเวลาแบบฉี่ลงไปทรายมันจะเป็นก้อนอึมันก็จะโดนทรายคลุกอะไรแบบนี้นะคะชาก็เลยลองมาใช้กับลิงนะคะคืออันนี้ชาก็อยากจะแนะนำให้คนที่แบบเลี้ยงลิงนะคะหรือว่ากำลังจะเลี้ยงลิงว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆทุกคนชาแบบดีใจมากๆที่ชาลองชายังไม่เคยเห็นใครลองคือไม่เคยเห็นใครแบบใช้ทรายแมวกับสัตว์อื่นอะแต่ว่าชาชาใช้เพราะว่าอึลิงเขาเหม็นมากทุกคนและชาชาเลี้ยงในห้องที่ปิดใช่ไหมคะก็มีเปิดแบบระบายอากาศบ้างแต่ว่ามันก็ยังเหม็นอยู่ดีเพราะอึมันเหม็นมากจริงๆทุกคนแล้วมันมี2ตัวใช่ไหมคะมีอาบูบูกับจาฟาใช่ไหมชาก็รู้สึกว่าอึเหม็นพวกเครื่องปรับอากาศอะไรเงี้ยที่สำหรับสัตว์มันก็ช่วยได้แต่มันไม่ได้ช่วยได้มากนักนะคะชาก็เลยลองใช้ทรายแมวเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่นะคะทุกคนชาก็ใส่แบบทรายแมวแบบเต็มๆเลยนะคะเห็นไหมพวกก้อนๆพวกนี้แบบเป็นเข้มๆอ่ะมันคือฉี่เขานะคะแล้วก็พวกนี้คืออึคือลิงอ่ะเขาจะไม่เหมือนแมวที่เขาจะกลบอึกลบฉี่ตัวเองเพราะว่าเขาไม่ได้จะลงมาตรงถาดนี้อยู่แล้วเขาก็อยู่ข้างบนแล้วมันก็ตกลงมาใช่ไหมคะแต่ความน่าทึ่งคือกลิ่นเนี่ยหายไปแบบบอกเลยว่า 80% ทุกคนคือแบบแทบไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ดีมากมากมากชาเลยอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าราคาประหยัดกว่าเพราะว่าทรายแมวอ่ะเราไม่ได้ต้องใช้เกรดที่มันดีมากๆคือเอาแค่แบบเม็ดละเอียดจับตัวง่ายก็พอนะคะเพราะเวลาเขาฉี่ลงมามันก็จะจับตัวเป็นก้อนแบบพวกนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตักออกนะคะทุกคนอันนี้ก็คือที่ตักอึหรือฉี่แมวนะคะซึ่งอันนี้ชาชาตักไม่ได้คือช่วงแรกก็จะเซ็งๆว่าเฮ้ยทำไมมันตักไม่ได้คืออึลิงอ่ะเขาเล็กเกินไปมันเลยเป็นปัญหานะคะก็อันนี้เนี่ยตักได้แค่อึแมวเพราะว่าไซส์กำลังดีนะคะอึลิงมันจะตกในช่องแล้วก็ฉี่เขาก็จะตกในช่องนะคะฉี่ที่เป็นก้อนๆนะคะเพราะว่าช่องมันใหญ่ไปชาก็เลยไป search มานะคะทุกคนชาก็ได้เจ้านี่มาอันนี้เนี่ยคือที่ตักอึสัตว์เลื้อยคลานพวก reptile นะคะก็ซื้อมานะคะมันมีหลายราคามากทุกคนอันนี้ชาซื้อมา200ประมาณ270อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีถึง 400-500 เลยนะมันเป็น stainless steel นะคะก็คือโดนน้ำได้ไม่ขึ้นสนิมนะคะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนดูนะคือซี่มันเล็กมากๆเราก็สามารถสกู๊ปหรือว่าตักขึ้นมาได้เลยนะคะเดี๋ยวชาจะทำให้ดูนะคือแต่ก่อนนะชาต้องเปลี่ยนแผ่นรองฉี่อะบ่อยมากเพราะว่ามันเหม็นพอแบบอึตกลงมาโดนแผ่นอีตัวแผ่นเนี่ยมันก็ดูดซับกลิ่นซึ่งกลิ่นก็ไปติดที่แผ่นมันก็ยังแบบมีความเหม็นวนเวียนอยู่นะคะแต่ว่าพอมาใช้ทรายแมวเนี่ยคือพวกเนี้ยพวกทรายมันก็ดูดซับกลิ่นนะคะและที่สำคัญนะชาก็ใช้อันนี้นะ อันนี้ชาก็สั่งมาประมาณ 200-300 นะคะ เป็น 1 แถม 1 นะคะ ก็มีสีชมพูกับสีเขียวนะคะ ถ้าจะเป็นของจีนนะคะ มันเป็นสำหรับแบบ cat sand โดยเฉพาะก็คือทรายแมวนะคะ เป็น deodorant beads ก็คือเป็นเม็ดน้ำหอมดับกลิ่นนั่นเองนะคะชาชาก็จะโรยก้อนนี้นะคะที่เห็นสีชมพูก็คือเม็ดพวกนี้นั่นเองนะคะ ก็ทุกครั้งเนี่ยที่ชาชาตักทรายใช่ไหมชาชาก็จะเพิ่มทรายถ้าทรายมันหายไปเยอะใช่ไหมคะชาชาก็จะโรยพวกนี้ด้วย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยคือมันจะเล็กลงเรื่อยๆทุกคน คือชาว่ามันจะดูดกลิ่นด้วยนะคะ แล้วมันก็จะกินตัวเองเข้าไปให้มันเล็กลงอ่ะเราก็เลยจะต้องเพิ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราตักกับบางครั้งเนี่ยตัวเนี้ยมันก็ใหญ่ใช่ไหมเขาก็นึกว่าเป็นอึมั้งที่ตักนะ มันก็เลยไม่ลงไปนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันก็จะไม่หอมเท่าวันแรกที่เราโรยอยู่แล้ว ก็คือทุกคืนเนี่ยฉันก็จะตักอึแมวใช่ไหมตอนนี้ก็คือเพิ่มตักอึลิงด้วยนะคะ ก็วิธีตักก็เหมือนอึแมวฉี่แมวเลยทุกคนแค่เนี้ยแล้วก็ล่อนออกนะคะมันก็สนุกดีทุกคนเหมือนเล่นทรายเห็นไหมคือแบบไอ้ตะแกรงอันนี้มันดีมากเพราะมันเล็กใช่ไหมคะฉี่ลิงเนี่ยบางครั้งมันเป็นหยดนิดหยดหน่อยอะไรเงี้ยมันจับตัวเป็นก้อนเสร็จปุ๊บมันก็มาค้างอยู่ในนี้นะคะเราก็ทิ้งไปเราก็ตักได้เลยนะคือเหมือนกันเดะเลยอะ ความดีคือแบบกลิ่นอึเนี่ยหายไปแบบสุดๆเลยทุกคน 80% นะหายไปอะ คือทุกวันนะชาชาก็จะอุ้ยแมคควีนคือทุกวันนะชาชาก็จะเอากระดาษเปียกใช่ไหมคะเช็ดอึให้ลงเสลดพอลงเสลดปุ๊บมันก็ลงมาในถาดอันนี้เสร็จปุ๊บก็ดึงถาดออกมาทำความสะอาดนะคะเห็นไหมนี่มีทั้งอึนะคะแล้วก็ทั้งฉี่เลยแบบเล็กๆนิดนึงเนี่ยมันก็กรองออกมาได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอีกอันนึงอ่ะมันแบบซี่ใหญ่อ่ะแล้วมันก็จะตกลงไปหมดก็คือกรองอะไรไม่ได้เลยนะชาก็จะตักเนี่ย ก็เสียเวลานิดนึงนะคะแต่ว่าชาก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่แบบกลิ่นหายไปแบบมากๆทุกคน นี่ล่อนๆนะคะเหมือนเล่นทราย คือตอนแรกชาก็คิดว่าแบบเฮ้ยหรือมันเป็นแค่ฉี่แมวนะที่แบบจะจับตัวเป็นก้อนมีปฏิกิริยากับพวกทรายแต่ว่าฉี่ลิงก็จับตัวเหมือนกันคาดว่าน้ำเนี่ยน่าจะทำปฏิกิริยาให้มันเป็นก้อนนะคะแล้วก็ทิ้งไปง่ายดายมากทุกคน ชีวิตดีขึ้นเยอะมากนะคะมีความสุขมากห้องคือแบบเหม็นน้อยลงมากนี่เราก็ตักไปนะคะเห็นไหมตัวสีชมพูเม็ดสีชมพูมันก็จะมาติดบ้างนะคะเราก็ทิ้งไปไม่เป็นไรเพราะอย่างที่บอกว่าตอนโรยมันหอมแต่พอมันอยู่ไปใช่ไหมมันก็ดูดกลิ่นเหม็นเข้าไปในตัวเองความหอมของมันก็จะหายไปด้วยนะคะคือตอนที่เจอที่ตักอันนี้คือมีความสุขมากอะตอนแรกคิดว่าจะต้องใช้แบบที่ทำอาหารที่แบบเอาไว้ล่อนนู่นล่อนนี่อะไรเงี้ย นี่เห็นไหม ลิงมันไม่ได้เป็นน้ำนะทุกคนมันก็ไม่ต้องกลบก็ได้นะคะนี่เพราะว่าเขาไม่ได้ลงมาอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าทรายไม่ต้องดีมากก็ได้ขอแค่มันจับตัวง่ายแค่นั้นพอนะคะเพราะว่าของแมวเราก็ต้องเลือกดีหน่อยไม่มีฝุ่นอะไรแบบนี้ไม่เจ็บเท้านะคะแต่ลิงเขาไม่ได้ลงมาอยู่แล้วเนาะอย่างที่บอกนี่นะคะมันก็เพลินๆดีนะทุกคนคือจริงๆอยากทำคลิปตั้งนานแล้วแต่ว่าอยากจะลองใช้ดูก่อนว่ามันได้ผลจริงๆนะอะไรเงี้ยก่อนที่จะแนะนำนะคะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นใครใช้อ่ะเพปเปอร์ผ่านหน้ากล้องไป อันนี้ก็จะเป็นกล่องแบบขยะนะคะชาชาก็จะตักใส่กล่องเพราะว่ามันก็จะสะดวกกว่าพวกถุงอะเราไม่ต้องมาอ้าเดี๋ยวทรายมันจะร่วงนะคะ จะตักป้อนแม็กควีนแล้วเนี่ยพอเราตักเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็โอ๊ยแม็กควีนพอเราตักเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะเกลี่ยให้แบบมันสูงประมาณนึงนะคะ ให้มันแบบโดนขอบข้างบนอย่างเงี้ยเพราะว่าบางครั้งเขาก็จะอึตรงขอบนะคะ ซึ่งที่ที่อึจะตกบ่อยที่สุดก็คือขอบนะสำหรับลิงของอาชานะคะ อาจจะเป็นสถานที่ที่เขาชอบอยู่ เพราะว่าเวลาเขาอึเขาก็จะเกาะพวกคอนลับเล็บที่อาชาติดไว้ในกรงเนี่ยแหละ เราก็จัดทรงทรายนะคะ ไม่ให้มันตื้นมาก เวลาเขาฉี่เขาอึมันจะได้ลงมาในทรายนะคะ Hey แม็กควีน no no โอเคค่ะ สิ่งที่อาชาทำใหม่ก็คืออาชาเนี่ยเอาทรายมาไว้ใกล้ๆกรงด้วยนะคะ ก็ชาชาเนี่ยได้อัพคลิปรีวิวห้องสัตว์ไปก็คือคนดูเยอะมากๆ ดีใจมากๆนะ เพราะว่าคือเราก็รีวิวอย่างละเอียดอยากจะแชร์ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ก็ดีใจที่ทุกคนให้ความสนใจมีคนมาถามคำถามชาก็พยายามไปตอบเท่าที่ตอบได้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่ชามาไว้นะคะ มันเป็นถังทุกคนของอีเกียอยู่แถวๆแบบพวกเครื่องครัวนะคะชาก็เอาทรายแมวเนี่ยใส่ในนี้ เพราะปกติทรายแมวมันจะอยู่ในถุงใหญ่ๆหนักๆนะคะ ก็ทุกครั้งที่เอาออกมามันจะลำบากชาก็เลยเทใส่ในนี้เลยเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Abubu and Jafar นะคะ ของแมวก็จะเขียนว่า Pepper and McQueen นะคะก็แยกกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าใช้ทรายคนละตัวนะคะ นี่นะคะก็เวลาใช้นะคะชาก็แค่เปิดแค่นี้แล้วชาก็เอาช้อนนะ อันนี้ชาก็ซื้อมาจากออนไลน์นะคะ ก็อันละประมาณ 30 บาทนะคะ มันเป็นช้อนตักอาหารแหละ มันสามารถหนีบถุงได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเรามาตักไส้ก็สามารถตักแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในถาดเลยนะคะ นี่นะคะก็เติมได้เลยนะ เพราะว่าเวลาเราตักทรายมันก็จะออกมาพร้อมฉี่อะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะคือทรายที่ใช้ให้ลิงมันก็จะละเอียดมากๆนะคะ มันก็จะมีฝุ่นตอนที่เราเทลงถังนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ลงไปคลุกหรือเล่นกับมันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีฝุ่นออกมานะคะ ก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วยนี้น่าจะถุงละประมาณ 200อะไรเงี้ยประมาณ 6 ลิตรนะคะฉันก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่าถือว่าโอเคฉันรู้สึกว่ามันประหยัดกว่าแผ่นรองเยอะมากเพราะเราเติมทรายได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็ตามปกติชาชาจะอาบน้ำให้ลิงอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมคะชาก็จะเอากรงออกไปทำความสะอาดด้วยก็สามารถเอาทรายมาพักไว้นะคะ แล้วก็เราก็ล้างถาดก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนทรายก็ได้นี่ก็คือแล้วแต่เรานะคะ คือสำหรับชาตอนนี้ชายังไม่ได้เปลี่ยนทรายเลยนะคะชาก็แค่เพิ่มทรายเพิ่มทรายไปเรื่อยๆนะคะ กลิ่นก็คือไม่มีเลยนะคะ คือดีมาก แล้วชาก็จะเก็บไว้อย่างนี้มันก็จะแบบสะดวกมากอยู่แบบใกล้กันเลยนะคะ พอเติมเสร็จนะคะ เราก็จะเกลี่ยๆนะอย่างที่อาชาบอกให้มันแบบว่าพอดีพอดีทั่วๆกันไปนะคะ มันก็สนุกกันทุกคนเพลินๆดี ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าแบบเม็ดสีชมพูแบบเหลืออันเดียวนะคะ เราก็จะเอามาใส่เพิ่มนะคะ นี่อันนี้มันดีนะมันมีที่ปิดด้วยนะคะ แล้วก็มีรูเล็กๆด้วย บางยี่ห้อมันจะแบบต้องเปิดที่อาชาเคยใช้นะอันนี้ก็สะดวกมากนะ นี่นะคะอาชาก็เลยจะ กระจายอย่างนี้ได้เลย มันจะหอมมากทุกคนตอนนี้ที่อาชากระจายลงไปอะ มันแบบมันกลิ่นแบบดอกไม้ดอกไม้หน่อยอะ เราไม่ต้องใส่เยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะดูดซับกลิ่นแล้วมันก็จะหายไปแล้วเราก็ค่อยใส่ใหม่ก็ได้นะคะใส่ประมาณกี่เม็ดอะ10กว่าเม็ด15เม็ดอะไรแบบนี้นะคะดูบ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 ูมานั่งมองบูบูจะชอบมองเวลาชาตักอึมากนะคะโอเคเสร็จปุ๊บนะคะชาชาก็จะเอาถาดเนี่ยวางขึ้นนะคะอย่างนี้เลยนะคือมันหนักนะทุกคนเราจะไม่สามารถให้เขาห้อยลงมาได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหักนะคะไอตัวยึดถาดนะคะแล้วก็พอขึ้นปุ๊บเราก็เสียบเข้าไปเลยอย่างนี้นะคะมันก็จะ balance อยู่เพราะว่าตัวฐานของกรงมันก็จะแบบรับน้ำหนักได้นะคะแล้วก็ถ้าใครเห็นมันก็จะมีแบบทรายอะไรอย่างเงี้ยร่วงก็เป็นปกตินะคะชาก็จะเอาแบบเครื่องดูดฝุ่นดูดไปเลยนะคะ อาบูมานี่เร็ว อาบูมาเล่นกันอาบูมาเร็วเก่งมากนี่นะคะตอนนี้ชาก็กำลัง <laughs> ฝึกอาบูปล่อยกันมาเก่งมากคือชาก็ฝึกอาบูบูนะเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนน่าจะทราบว่าบูบูเขาไม่ชอบให้จับนะคะชาก็ต้องฝึกจับแบบนี้นะคะทุกครั้งที่เขาออกจากกรงเราก็จะจับเขาคือจาฟาไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้กัดรุนแรงเหมือนอาบูนะคะเพราะตอนนี้เขายังเด็กอยู่เราก็สามารถจับเขาได้แต่ว่าบูบูเนี่ยเขาจะไม่ชอบให้จับเลยนะเขาก็จะแบบกัดตลอดเลยนะคะแต่ว่าพอเขาชินมือเนี่ยพอชาฝึกแบบนี้นะคะเขาจะกัดน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะมันก็จะดีสำหรับเขาและดีสำหรับเราด้วยนะคะเวลาเราเอาเขาไปไหนเราก็สามารถควบคุม control เขาได้นะคะดูสิ พริมมาก คือความสุขของบูบูที่สุดเลยคือการหวีขนทุกคนแล้วก็การดึงขนหูนะคะ ใช่ไหมบูบู อะไรขนาดนี้ฮะ สุดยอดเลย ตอนนี้บูบูตัวหอมมากเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำแล้วก็ใช้โฟมลิงนะคะของพาฟี่บูบูนั่นเองเป็นโฟมแบบสูตรพิเศษที่ทำมาสำหรับลิงเลยนะคะคือตั้งแต่เลี้ยงลิงอะชาก็อยากได้โฟมลิงแต่มันไม่มีอ่ะคือเราก็ใช้สบู่เด็กเพราะมันอ่อนโยนสบู่น้องหมาน้องแมวลูกหมาลูกแมวอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าก็มันไม่มีอะไรสำหรับเขาเราก็เลยจัดทำเลยนะคะให้นักเคมีออกสูตรสำหรับเขาโดยเฉพาะนะคะก็จะแบบดูแลเรื่องขนเขาเรื่องผิวเขาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญกินเป็นกล้วยคือหอมมากทุกคนมีคนแบบสั่งเยอะมากนะคะเพราะว่าคนที่เลี้ยงลิงเขาก็แบบเหมือนใส่ใจลิงอ่ะอยากให้ลิงได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะซึ่งชาชาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแล้วก็คือแชมพูตัวนี้เนี่ยมันล้างออกง่ายมากนะคะมันเป็นเนื้อโฟมที่เบามากๆพออาบน้ำเสร็จปุ๊บนะคะเป่าแห้งจะรู้เลยว่าขนฟูขนนุ่มมากๆนะคะดูบูสิ บูบูแบบ ตอนนี้บูบูอายุขวบกว่าแล้วนะคะสบายมากเลยโอเคทุกคนไปแล้วนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ใครที่แบบเลี้ยงลิงอยู่นะคะหรือว่ากำลังจะเลี้ยงลิงนะคะก็เป็นวิธีที่ฉันเนี่ยรับมือนะคะกับความเหม็นของอึลิงนะคะแล้วมันก็ได้ผลมากๆเลยอยากจะมาแชร์กันนะคะจ้าฟ้าหันมานี่หน่อยนี่เริ่มโตเป็นหนุ่มหล่อแล้วฟ้าฟ้าเขาจะอยู่ตรงนี้ได้นานมากทุกคนจะอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะคือชาเคยลืมจาฟ้าไว้ตรงนี้ด้วยนะเพราะเขานิ่งและเงียบมากเลยนะคะจาฟ้าไม่อยากออกกล้องเลยอ่ะ ดูบูบูไปขโมย cotton bud มามันกินไม่ได้โอเคไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปจัดการกับบูแล้วอย่าลืม sub นะอยากดูอะไรบอกด้วยบ๊ายบายอาบู <laughs>